สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เพื่อนๆคงจะสงสัยนะคะว่า บอนสีของกุหลาบแดง เวลาตอนที่เราจะปลูกเนี่ยเราจะเอาหน่อมาปลูกใช่ไหมคะ แล้วก็กว่าหน่อจะแตกออกมาเนี่ยคือช้ามากๆเลยค่ะ ทุกคนเคยปลูกแบบนี้กันหรือไม่นะคะ แต่ว่าวันนี้กุหลาบแดงมีเคล็ดลับนะคะ ปลูกบอนสียังไง ทีเดียวนะคะให้แตกกอรึมเต็มกระถางเลย นะคะเคล็ดลับเหล่านี้ พลาดไม่ได้นะคะเพื่อนๆไปดูคลิปเต็มๆกันเลยค่ะว่ากุหลาบแดงทำอย่างไรถึง เต็มกระถางแบบรวดเร็วนะคะไม่ต้องรอนานด้วยนะคะมาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราปลูกหน่อนะคะกว่าจะโตนะคะช้ามากนะคะเพื่อน แล้วกว่ารอว่าเขาจะแทงหลอดขึ้นมาใหม่ก็ช้าเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นกุหลาบแดงมีวิธีนะคะบอนสีที่เพื่อนๆปลูกอยู่ต้นเดียวนะคะไม่แทงหน่อไม่อะไรทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะเพื่อนๆลองมาทำแบบนี้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามารื้อต้นที่ไม่ยอมจะแทงหน่อกันนะคะ อ่าเรารื้อออกมาเลยนะคะนี่ค่ะ เพื่อนๆได้มาแล้วต้นหนึ่งนะคะ อ่านี่ค่ะ ไม่ยอมแทงหน่อนะคะก็ได้หัวมาแล้วกันนะคะสามสี่ หัวนะคะ นี่เขาอยู่ลึกมากถ้าปลูกหน่อนะคะกว่าจะโตช้ามากๆเลยเห็นไหมคะเนี่ยแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ทีนี้นะคะ วันนี้กุหลาบแดงก็จะมาเทดินอันนี้ปลูกใหม่นะคะ เพราะว่าดินอาจจะแน่นด้วยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะดินแน่นดินแน่นจริงๆค่ะ บางครั้งถ้าบอนสีของเพื่อนปลูกเกินปีนะคะก็ต้องรื้อปลูกใหม่บ้างนะคะเพราะว่าดินนะคะแต่ละกระถางเนี่ยมันจะแน่นเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้น เราก็สามารถที่จะนำเอาดินเหล่านี้นะคะนำมาปลูกใหม่ได้โดยวิธี ทำแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆมีดินเก่าตัวนี้นะคะ เนี่ยเพื่อนๆทำแบบนี้เลยนะคะ ไข่นะคะไข่หนึ่งใบแบบนี้นะคะเพื่อน เดี๋ยวกุหลาบแดงจะ ทำให้ดูนะคะนี่ ไข่หนึ่งใบแบบนี้นะคะ หืมเนี่ยเราก็ใส่ลงไปแบบนี้เลย นะคะใส่ลงไปแบบนี้แล้วก็อันนี้เราก็ ขยำใส่ไปด้วยนะคะ แล้วก็ ใช้ ตัวนี้กุหลาบแดงก็หมักด้วยไข่เหมือนกันนะคะ มีไข่น้ำซาวข้าวนะคะก็หมักเอาไว้นะคะแล้วก็มีชูรสนะคะในนี้ทีนี้นะคะเราก็ใส่ประมาณ กะประมาณเอานะคะประมาณสองช้อนนะคะ ตีว่าสองช้อน แล้วเราก็ใส่ไว้ในนี้นะคะเนี่ย ผสมเข้ากันแบบนี้นะคะ แล้วก็ชูรสที่เพื่อนๆมีนี่แหละนะคะ ใส่ลงไปด้วยนะคะผสมลงไปในดินแบบนี้นะคะ ดินตัวเก่านะคะเพื่อนๆไม่ต้องไปหาดินใหม่เลยนะคะ นี่ เพื่อนๆเห็นไหมไข่ของเราเมื่อกี้นะคะ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ไข่ที่เมื่อกี้นะคะเราก็คลุกให้เข้ากัน ให้อยู่ในดินแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วถ้าทุกคนมีตัวนี้นะคะ ถ้าทุกคนมีแร่ธาตุตัวนี้ปรับสภาพดินนะคะเพื่อนใส่ลงไปด้วยนะคะประมาณช้อนถึงสองช้อนได้เลย นะคะใส่ลงไปด้วยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้นะคะ นี่ค่ะหลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมี ใบไม้ผุๆหรือมีมะพร้าวสับเพื่อนๆรองก่อนก็ได้นะคะแต่วันนี้กุหลาบแดงไม่มีนะคะก็เลยปลูกชัวร์ๆแบบนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ ดินก็คือสิ่งสำคัญนะคะเพื่อนๆ ถ้าคิดว่าบอนสีของเพื่อนๆไม่ค่อยจะแทงหน่อนะคะ ลองทำแบบนี้ดูนะคะ อ่าเมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อได้แบบนี้เสร็จนะคะเพื่อนๆทีนี้นะคะเพื่อนๆสิ่งสำคัญนะคะก็คือ บอนที่เพื่อนๆมีอยู่นี่แหละนะคะ เขาจะช้ามากๆเลยนะคะทีนี้เราจะปลูกยังไงเนี่ย หน่อเขาก็มีอยู่นะคะแต่ว่า ถ้ารอแบบนี้นะคะนานมากๆเลยเพื่อนๆลองทำแบบนี้นะคะเนี่ย สังเกตว่าบอนสีของเพื่อนเนี่ยเนี่ยจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม เนี่ยค่ะ เราจะกระตุ้นให้เขาแทงหน่อไวๆแล้วก็แตกให้เต็มกระถางแบบรวดเร็วเราทำอย่างนี้เลยค่ะ เพื่อนๆหาดูนะคะว่ามีเขี้ยวบอนสีอยู่ตรงไหนนะคะ เราก็ปาดอย่างนี้ อ่านี่ค่ะ เห็นไหมคะ ปาดลงไปแบบนี้ นี่ค่ะแล้วก็วางไว้แบบนั้นนะคะ และส่วนอันนี้นะคะเพื่อนๆเราก็แค่ปาดจอมออกนิดเดียวนะคะ ปาดจอมนะคะเพื่อกระตุ้น กระตุ้นหน่อให้เขาขึ้นมานะคะ ส่วนอันนี้นะคะที่เราปาดเราก็ ฝังไว้ในนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเขาจะแทงหน่อขึ้นมา เนี่ยค่ะพอเราปาดจอมแบบนี้นะคะเราก็ไว้ตรงกลางแบบนี้แล้วค่ะ อันนี้คือต้องการให้เขา ขึ้นเยอะๆเต็มกระถางแล้วก็หัวอื่นก็เหมือนกันนะคะเพื่อนเนี่ยเราก็ทำแบบนี้เลย อ่านี่ค่ะ อันนี้เราก็ วางไว้รอบๆนะคะเพราะว่า เวลาเขาแทงหน่อขึ้นมาก็จะได้ บอนสีที่เยอะขึ้นนะคะ อันนี้เราก็ปาดจอมแบบนี้นะคะให้กระตุ้นให้เขาแตกหน่อ เนี่ยค่ะ วิธีนี้คือเร็วมากๆนะคะ ไม่ต้องรอว่าให้เนให้แขนงหน่อของเขาขึ้นมาแบบนี้จะช้านะคะเพื่อนๆช้ามากๆบางทีก็หัวก็เน่าไปเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ฝังเอาไว้นะคะอันนี้อันนี้เราก็สามารถจะปาดหรือไม่ปาดก็ได้นะคะเพราะว่าเขามีเขี้ยวขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็ฝังเอาไว้แบบนี้ เนี่ยค่ะ ต้นเดิมนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือ เนี่ย แขนงเดียวถ้าเราไม่รื้อออกมามันจะช้ามากๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือจะขึ้นมาเต็มเลยนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องเสียดายนะคะต้นนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ อ่า อย่างนี้เลยนะคะไม่ต้องเสียดายนะคะว่า อันนี้นะคะกำลังแทงหน่อเพื่อนๆเอาอันนี้ดีกว่านะคะเพราะว่าขึ้นมาเยอะมากๆเลย นี่ค่ะ บางทีเราเสียดายจนจนเสียดายจนไม่ได้ของนะคะ จนไม่ได้ของดีนะคะบอกเลย ถ้าเพื่อนๆทำแบบนี้เพื่อนๆจะได้เยอะที่หน่อที่เยอะมากๆนะคะบอกได้เลยว่าเยอะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เราไม่ต้องเสียดายนะคะเราก็แค่ปาดจอมออกไป กระตุ้นหน่อใหม่ออกมาเลยนะคะ แค่นี้เองนะคะเพื่อน เนี่ยค่ะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆก็ เอาดินตัวนี้กลบนิดเดียวนะคะไม่ต้องเยอะมากนะคะ แค่นี้ค่ะ แล้วก็เพื่อนๆก็รดน้ำ ตามปกติแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วรดแล้วเพื่อนๆก็ทิ้งไว้เลยนะคะสามวันค่อยรดครั้งหนึ่งก็ได้สองวันก็ได้ รอจนน้ำแห้งนะคะไม่ต้องรดบ่อยนะคะเพราะว่าหัวจะเน่านะคะเพราะฉะนั้น เคล็ดลับก็คือรดน้ำให้อิ่มดินครั้งแรกนะคะให้ให้ชื้นแค่ครั้งแรกนะคะ นะคะ รดไว้แบบนี้ นะคะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆก็ เอาไปวางนะคะเอาไปวางตรงนั้นนะคะเมื่อเรารดน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็มาวางในที่ร่มนะคะ ในที่ร่ม แล้วก็ ที่มีความชื้นพอสมควรนะคะแล้วก็รอประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ หรือไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์นะคะขึ้นอยู่กับหัวบอนที่เราเพาะนะคะ ก็จะเห็นหน่อขึ้นมาเต็มเลยค่ะเดี๋ยวให้ดูตอนที่ขึ้นหน่อมาเต็มนะคะ นี่ค่ะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะเพื่อนๆก็จะเห็นผลลัพธ์ว่า เขาจะแทงหน่อขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะนี่ขึ้นมาเต็มแบบนี้เลย นะคะ หน่อนี้ก็เริ่มที่จะยาวขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยนะคะ เยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเขาจะแซมขึ้นมาจากพื้นดินนะคะ เนี่ย แทงหน่อขึ้นมานะคะนี่ อันนี้ก็คือยาวอยู่นะคะ เยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆกำลังตบหน่ออยู่นะคะ และนี่ค่ะ อาทิตย์ฝ่าๆเพื่อนๆก็จะเห็นผลลัพธ์ว่าหน่อจะเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ โดยที่ เราไม่ต้องไปปลูกรอแบบนั้นเลยนะคะปลูกแบบนี้แล้วได้หน่อเยอะมากๆคุ้มมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องเสียดายว่าบอนสีของเรา ต้นสวยอยู่แล้วนะคะถ้าเราไม่รื้อเขาก็จะเปื่อยเน่าเปล่าๆนะคะหัวเพราะฉะนั้นลองมาทำแบบนี้ดูเพื่อนๆจะได้ พันธุ์บอนสีที่เยอะมากๆเห็นไหมคะ หน่อทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆรู้อย่างนี้กุหลาบแดงก็ทำมานานแล้วล่ะค่ะ เมื่อก่อนที่ปลูกอยู่แค่หัวเดียวต้นเดียวโดเดอย่างนั้นล่ะค่ะรอจนกว่าเขาจะแทงหน่อขึ้นมานะคะเพื่อนๆดูเลยนะคะว่า นี่ค่ะ นี่ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะกดติดตามมาไว้นะคะกุหลาบแดงยังมีเคล็ดลับดีๆอีกเยอะค่ะ ที่จะนำมาบอกเพื่อนๆนะคะ และนี่ค่ะเห็นไหมคะ เยอะมากๆเลยทำมาไว้นะคะเพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ เพียบ ยังไงก็นี่แหละค่ะผลลัพธ์นะคะ แล้วพอหลังจากหนึ่งอาทิตย์เพื่อนๆจะเห็นผลลัพธ์ว่าต้นก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะก็จะนานกว่าหนึ่งอาทิตย์นะคะเพื่อนๆดูเลยนะคะ เขาจะแทงหน่อขึ้นมาเหมือนผักบุ้งเลยค่ะ ดูนะคะฟาร์มที่เขาสวยแล้วก็อวบนะคะหน่อเขาจะอวบมากๆนะคะแล้วก็เนี่ย ที่ทำเอาไว้นะคะ สวยเกินคาดจริงๆค่ะเพื่อนๆเลยนำคลิปนี้นะคะมาแชร์สำหรับคนที่รักบอนสีนะคะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะ แค่หัวเดียวเพื่อนๆขยายได้เยอะมากๆบอกเลยว่าสุดยอดมากๆเทคนิคเหล่านี้นะคะ อันนี้กุหลาบแดงก็เอามาแชร์ ให้เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ จะได้บอนสีสวยๆแบ่งปันกันนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่พุ่มแบบนี้เลย ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆกุหลาบแดงนำมาแบ่งปันนะคะ และส่วนที่พอเขาเริ่มโตขึ้นมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆเรามาทำแบบนี้กันต่อนะคะ ทีนี้นะคะ เขาก็จะแทงหน่อขึ้นมาแบบข้างๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีค่ะ และเมื่อเขาโตแบบนี้นะคะเพื่อนๆทีนี้ เราก็มาบำรุงหน่อกันต่อนะคะ เพราะว่าที่เราบำรุงดินเนี่ยเขาก็รดไปเรื่อยๆเขาก็แตกกอขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็เข้าไข่อีกลูกหนึ่งนะคะเพื่อนๆกล้าลงทุนไหม เพราะฉะนั้นอยากให้เขามีกอใหญ่ๆแบบรวดเร็วมาทำตามกุหลาบแดงกันเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเตรียมน้ำมาเลยหนึ่งลิตรนะคะ น้ำหนึ่งลิตรนะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะ น้ำหนึ่งลิตรไข่หนึ่งใบอีกแล้วนะคะ อันนี้คือสูตร บำรุงหน่อนะคะ เร่งการแตกหน่อให้เพิ่มอีกนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เราก็ทำแบบนี้เลยนะคะ สูตรนี้คือสูตรสุดยอดเลยค่ะ ใครที่รักบอนสี หรือ จำพวกไม้อวบน้ำ สูตรนี้เพื่อนๆสามารถเอาไปนำไปรดกับพืชผักสวนครัวได้ดียิ่งนักเลยนะคะ ผักบุ้งผักคะน้ากวางตุ้งนี่คือสุดยอดนะคะ บอกได้เลยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เราก็ผสมน้ำแบบนี้นะคะ สูตรนี้กินผักแบบปลอดภัยไร้สารพิษด้วยนะคะเพื่อนๆใช้กับบอนสีและพืชผักได้ทุกชนิดเลยค่ะ นี่เราก็ทำแบบนี้นะคะ สูตรนี้คือสุดยอดมากๆนะคะ บอกได้เลยว่าเพื่อนๆตีไข่ให้ขึ้นฟองแบบนี้นะคะ เนี่ยตีขึ้นมาให้ขึ้นฟองแบบนี้ นะคะ หลังจากนั้นเพื่อนๆอย่าลืมที่จะขาดไม่ได้ก็คือผงชูรสอีกตามเคยนะคะ ชูรสนะคะเพื่อนๆผงชูรสนะคะ นี่ใส่ลงไปเลยนะคะหนึ่งช้อนแบบนี้นะคะหนึ่งช้อนชานะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็คนๆให้เข้ากัน นะคะ เนี่ย แล้วก็ตามด้วยนมสดนะคะ นมสดยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เพื่อนๆเจาะที่กินเหลือๆนะคะ เราอย่าทิ้งนะคะ อันนี้ก็ใช้นมลุง อ่าอะไรก็ได้นะคะ ที่เรามีอยู่นะคะ เราไม่ต้องซื้อนะคะ บางทีเด็กกินเหลือนะคะ เราก็มาใช้แบบนี้ได้นะคะเพื่อน นมสดทุกชนิดค่ะ ได้เลยนะคะ ใส่ลงไปด้วยนะคะ ดีกว่าทิ้งนะคะเพื่อนๆของเหลือใช้นะคะ นะคะ แล้วก็ตีให้เข้ากันแบบนี้นะคะ เนี่ยเพื่อนๆจะได้น้ำแบบนี้นะคะ แล้วน้ำแบบนี้น้ำหนึ่งลิตรเพื่อนๆสามารถที่จะ เอาไปรดบอนสีได้เยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้คือต้นนี้เราสามารถทำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูเลย นี่ค่ะ นี่เราก็ลดลงไปเลยนะคะ เนี่ย หนึ่งแก้วนะคะ ประมาณหนึ่งแก้วนะคะ เพื่อนใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ อ่านี่อีกต้นนึงนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้นี่ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ นี่ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็บำรุง เพราะว่าเขาแตกขึ้นมาเยอะนะคะพอเยอะทีนี้ อาหารไม่เพียงพอเพื่อนๆต้องทำแบบนี้นะคะนี่คือเคล็ดลับนะคะเพื่อนๆใครที่อยากได้บอนสีเยอะๆต้องทำใจว่าจะต้องเปลืองไข่อีกหนึ่งใบนะคะทำใจได้ไหม <laughs> ถ้าทำได้ลองเลยค่ะได้ผลเกินคาดนะคะ นี่แหละค่ะ หลังจากนั้นนะคะเมื่อเรารดน้ำตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้รอให้เขาสะเด็ดน้ำนะคะเราค่อยเพิ่มน้ำเปล่าลงไป อีกนิดนึงนะคะเนี่ยล้างด้วยน้ำเปล่าไปอีกรอบนึงนะคะเพื่อนๆเนี่ยทำแบบนี้ นี่ค่ะอาทิตย์ละครั้งทำได้เลยนะคะสูตรนี้ ถ้าเพื่อนๆไม่กลัวเปลืองไข่เครื่องเปลืองไข่นะคะสูตรนี้ได้ผลเกินคาดค่ะบอกได้เลยว่า ใบ หน่อเติมแน่ละค่ะ ขึ้นมาแบบนี้แล้วพอเราบำรุงนะคะเพราะว่าเขาจะแตกกอมาเยอะ พอเยอะทีนี้อาหารไม่เพียงพอเราต้องทำสูตรนี้บำรุง แล้วคอยดูเพื่อนๆนะคะว่าทีนี้ข้างๆเนี่ยก็จะแตกขึ้นมาเยอะมากๆเลย เนี่ยค่ะเคล็ดลับที่กุหลาบแดงปลูกบอนสีแล้วก็เพิ่งปลูกนะคะเพราะว่าช่วงหน้าแล้งเนี่ยคือหมดไปแล้วนะคะเพื่อนๆดูนะคะเนี่ยที่ทำไว้นะ นี่ กุหลาบแดงทำแล้วก็ใช้สูตรนี้เข้าไปนะคะใบใหญ่มาก ใบใหญ่มากค่ะเพื่อนๆแล้วก็เต็มเลยค่ะเต็มกระถางเพราะว่าตอนที่มีหัวก็ไม่รู้ว่าต้นไหนกับต้นไหนนะคะเอามาปลูกรวมกันแบบนี้แล้วก็ทำแบบนี้ได้เยอะมากๆเลยนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้กุหลาบแดงก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะใครที่อยากได้หน่อเยอะๆแบบรวดเร็วลองทำแบบนี้ดูนะคะง่ายมากๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ทุกๆท่านนะคะ กดติดตามไว้นะคะจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆนะคะ กุหลาบแดงก็นำมาแบ่งปันกันเรื่อยๆละค่ะ นี่แหละค่ะ ทำไว้แบบนี้นะคะจะได้เยอะมากๆนะคะบอกได้เลยว่าสุดยอดค่ะ โอเคนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ